เข้าเทศกาลฮาโลวีนแล้วเรามาทำการ์ดอันนี้กันค่ะทุกคน ง่ายๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยเรามี pattern ให้เพื่อนๆแล้ว แค่เพื่อนๆนำไปปริ้นแล้วก็มาระบายสีกันค่ะทุกคน ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนสามารถระบายสีตามใจตัวเองได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน วันนี้นะคะเราจะมาระบายสีออกเป็น ท้องฟ้าม่วงๆค่ะทุกคน เราจะไม่ใช้สีท้องฟ้าเป็นสีดำสีมืดเกินไปนะคะ นี่ท้องฟ้าเราจะสีประมาณนี้ นี่ค่ะทุกคน แล้วเราก็ระบายผีระบายฟักทอง ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มานั่งตัดทุกชิ้นเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาพับตามรอยปะกันค่ะทุกคน พอระบายสีไปแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้เราก็จะพับครึ่งฟักทองก่อน ตัวที่เป็นฉากหลังด้วยนะคะ แล้วก็ตัวน้องๆอีกสามตัวนะคะ มันจะมีรอยปะอยู่ทุกคนเห็นไหมคะ เราก็จะพับตามรอยปะเลย แบบนี้นะคะ อันน้องผีทางด้านซ้าย แล้วก็พับตรงนี้ด้วย อันนี้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับตัวอื่นๆให้หมดเลยนะคะ ตามรอยปะเลย หลังจากพับเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดกาวแล้วค่ะทุกคน อย่างแรกเลยเราจะประกบตัวฟักทองกับตัวพื้นหลังก่อนให้เข้ากัน ก็ทากาวให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็นำมาแปะกันให้ตรงนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำตัวน้องผีทางซ้ายนี้นะคะ ทากาวตรงที่มุมข้างล่างนะคะ ที่มันเป็นใต้รอยปะลงไป ทาทั้งสองข้างเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาติดกับตัวฟักทองนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นรอยปะเฉียงๆไว้อย่างนี้ ให้เราเอามาติดให้ตรงกันนะคะ แล้วก็พับอันนี้ลงมาแปะแบบนี้ค่ะ นี่ กดไว้นะคะ ให้ติดกันเลย จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน พอติดกันดีแล้วนะคะ เราก็จะทำแบบนี้อีกข้างนึงเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ฝั่งนี้เราก็จะทำกับน้องผีคนนี้ ทากาวเหมือนเดิมเลยค่ะ ซ้ายขวา แล้วก็นำมาติดให้ตรงกันนะคะ เส้นเฉียงมันจะเท่ากันเลย แล้วก็แปะลงไปแบบนี้เลยค่ะ ปิดกดให้แน่นๆ พอกาวแห้งแล้วนะคะทุกคน ก็เท่ากับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปติดกับการ์ดข้างล่างนะคะ นี่ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าเราดึงออกมา น้องจะเป็นแบบนี้ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาน้องนะคะ ไปติดในการ์ดข้างล่างกัน มันจะมีเส้นขอบให้ทุกคนดูนะคะ นี่ ก็คือสามารถแปะลงไปให้ตรงกับเส้นขอบได้เลย เราก็ทากาวเลยนะคะ แล้วก็แปะลงไปให้ตรง ด้านหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทากาวอีกค่ะด้านหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ปิดการ์ดนะคะ ประกบลงไปได้เลย แบบนี้ กดให้แน่นๆนะคะทุกคน พอเสร็จแล้วสิ่งที่เราได้นี่ค่ะ การ์ดฮาโลวีน เย่ อย่าลืมไปทำกันนะคะ